สวัสดีครับ นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉบับใหม่นะฮะ มีผลประกาศใช้เมื่อวันที่13มีนา2562นะแต่ว่าจะมีผลเรียกเก็บภาษีต้นปีหน้านะฮะปี63นะครับภาษีที่ดินฉบับใหม่ออกมามีผลกระทบอะไรบ้าง นะครับเฉพาะกับ Developer นะ เฉพาะ Developer แล้วก็คนที่มีที่ดินแปลงใหญ่ๆแปลงงามๆสำหรับที่จะ เอามาพัฒนาทำโครงการนะครับมีผลกระทบยังไงบ้างนะ ข้อมูลนี้ได้มาจากฐานเศรษฐกิจนะครับ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับ บิ๊กทุนเฮนะฮะภาษีที่ดิน แปลงงามตกใส่มือนะครับ อานิสงส์ภาษีที่ดินบิ๊กเนมอสังหาช็อปง่ายได้ที่ดินแปลงใหญ่ใจกลางเมือง พฤกษา LPN เผยเจ้าของที่ดินขายเองนะฮะราคาจับต้องได้หวังกำเงินย้ายออกนอกเมืองอ่ะทีนี้มาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ จากกรณีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประกาศใช้ปี 2562 เนี่ย และเริ่มมีผลจัดเก็บจริงเนี่ยวันที่ 1 มกราคม 63 นะอย่างที่ผมเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยมีเวลาอีกเพียงแค่1ปีนะในการปรับตัวรับมือที่ จะเกิดส่งผลให้เกิดแรงกระตุ้นเทขายที่ดิน แปลงว่างเปล่าทำเลใจกลางเมืองเพิ่มมากขึ้นนะซึ่งเป็นช่องทางให้ผู้ประกอบการในตลาดหลักทรัพย์ แข่งขันกันเปิดเว็บไซต์รับซื้อที่ดินนะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะมีที่เห็นหนักๆจะมีพฤกษานะ เปิดเว็บไซต์เปิดเพจเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีป้ายบิลบอร์ดด้วยนะติดตาม สี่แยกต่างๆนะว่าพฤกษานะรับซื้อที่ดินนะครับจากเจ้าของโดยตรงนะฮะ ซึ่งในกรณีนี้นะฮะเราต้องเดินเข้าไปเร่ขายที่ดินของเราเองกับบริษัทเนี่ยซึ่ง สถานะแบบนี้มันก็จะโดนต่อรองค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ในฐานะผู้ขายจะค่อนข้างเสียเปรียบนะอันนี้คือในมุมมองผมในทัศนคติเกี่ยวกับแค่ ในแง่ที่เราจำเป็นจะต้องไปขายเขาเองโดยตรงนะโดยที่เขาไม่มีนายหน้าเข้ามาติดต่อซื้อนะซึ่งการต่อรอง ในฝั่งของผู้ขายก็จะ น่าจะสู้ฝั่งผู้ซื้อไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูข่าวต่อ คุณปิยะประยงนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจพฤกษานะฮะ เปิดเผยว่านะภาษีที่ดินจะเป็นผลดีกับบริษัทพัฒนาที่ดินรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ เพียงไม่กี่รายนะฮะเพียงไม่กี่รายที่สามารถรับซื้อที่ดินแปลงที่ดีที่สุด แปลงเกรด A นะฮะทำเล ใจกลางเมือง แนวรถไฟฟ้านะฮะ ซึ่งพฤกษาเองเนี่ยได้ที่ดินแปลงแนว สายรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เจ้าของนำมาเสนอขายเนื่องจากไม่อยากเป็นภาระ นะครับสอดคล้องกับคุณประเสริฐนะฮะก็พฤกษาเหมือนกันผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะฮะกล่าวว่า ขณะนี้พบว่าผู้ประกอบการรายกลางจำนวน 3-4 รายติดต่อนำที่ดินที่ถือครองไว้นาน เตรียมเพื่อพัฒนาโครงการมาขายให้กับบริษัทนะฮะเพื่อหวังนำเงินมาเสริมสภาพคล่องให้กับบริษัทตนเองนะครับ และอาจต้องการหนีภาษีที่ดินที่ต้องจ่าย เพิ่มเติมด้วยนะครับ นะทีนี้มาดูต่อมาที่ค่าย LPN เดี๋ยวก่อนที่จะไปค่าย LPN ก็คือ คุณประเสริฐเนี่ยก็คือแกก็รับซื้อที่ดินที่ developer รายกลางรายเล็กนะฮะที่มี land bank เก็บเอาไว้นะสุดท้ายก็ต้องขายที่ดินเอาออกมาเป็นสภาพคล่องนะฮะแล้วก็ ต้องการหลบหลีกภาษีที่อาจจะต้องเกิดขึ้นถ้าเรายังไม่ได้พัฒนาโครงการออกมาเป็นที่ดินว่างเปล่านะ ก็ เริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่บริษัท กลางๆหรือเล็กๆเนี่ยเริ่มที่จะเริ่มขาดสภาพคล่องนะหรือขาดหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเอาที่ดินที่มีแลนด์แบงก์ตัวเองเอามาปล่อยขายให้รายใหญ่ นะครับนั่นคือในส่วนของพฤกษานะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของ LPN นะครับคุณโอภาสนะเขาบอกว่า นะครับ การเทขายที่ดินมีมาอย่างต่อเนื่องจากการเกรงกลัวภาระ นับตั้งแต่มีการยกร่างกฎหมายและกำหนดวันประกาศใช้นะภาษีที่ดินฉบับใหม่นะส่วนใหญ่จะอยู่ในมือผู้ประกอบการรายใหญ่นะฮะบริษัท LPN เนี่ยซื้อที่ดินทำเลวิภาวดีรังสิตนะ จากความต้องการขายของเจ้าของที่ดินเดิม โดยระบุว่าไม่ต้องการรับภาษีไม่ต้องการรับภาระภาษีที่ดินนะฮะ ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการจะได้ที่ดินราคาถูกลง แต่เป็นลักษณะจับต้องง่ายขึ้นกว่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะทำเลในเมืองแนวรถไฟฟ้านะครับ LPN บอกว่าที่ดินไม่ได้ถูกลงนะแต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องง่ายขึ้นหรือพูดตรงๆคือราคาที่มันเหมาะสม นะมันไม่โอเวอร์นะมันไม่โอเวอร์นะฮะ นะครับคุณโอภาสแกบอกว่าเริ่มมีการเทขายช่วง2ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เนี่ยทำเลดีๆอยู่ในมือของผู้ประกอบการรายใหญ่หมดแล้วแต่ทั้งนี้ราคาที่ดินจะไม่ถูกลงกลับจะเพิ่มสูงขึ้นจากรถไฟฟ้า นะครับ สำหรับที่ดินที่บริษัทซื้อนะก็เป็นที่ดินเช่นนะ แปลงพหลโยธิน 54/1 นะครับ แนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะแกบอกว่าประมาณ20ไร่ ซื้อมาในราคาตารางวาละ 30,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เขาจะเตรียมพัฒนาเป็นทาวน์โฮม 200-300 ยูนิตนะครับ ต่อมาก็มีอีกอันก็คือเป็น ที่ไหนอีกนะ ฮะที่พหลโยธิน 32 นะฮะอันนั้นซื้อเป็นตึกแถวมานะครับแล้วเอามาทำเป็นคอนโดขายนะอันนั้นอยู่ตารางวาละ 300,000 นะครับแล้วก็มีอีกทำเลหนึ่ง40 ไร่นะฮะราคา 30,000 บาทต่อตารางวาอันนั้นอยู่ที่ลาดกระบังนะครับเตรียมพัฒนาขึ้นทาวน์โฮมเหมือนกัน นะครับนี่คือส่วนของ LPN นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกนะฮะก็มีที่สุขุมวิท101นะฮะจำนวน2ไร่จะขึ้นคอนโดนะฮะ low rise นะฮะ อันนั้นซื้อมาอยู่ที่วาละ 3-4 แสนบาท นะครับ นะเขาบอกว่าขณะที่ทำเลกลางเมืองติดรถไฟฟ้าเนี่ยราคา1ล้านบาทต่อตารางวานะ ส่วนทำเลชานเมืองเนี่ยราคา 4-5 แสนบาทต่อตารางวา อย่างไรก็ตามเนี่ยปีนี้บริษัทมีงบซื้อที่ดินพัฒนาโครงการทั้งหมด 4,000 ล้าน นะครับโดยจะเน้นทั้งชานเมืองและแนวรถไฟฟ้านะฮะนี่ในส่วนของ LPN นะครับทีนี้มาดูในส่วนของศุภาลัยกันบ้างเขาบอกว่า ศุภาลัยมีบริษัทมีเป้าหมายซื้อที่ดินในทุกทำเลนะโดยเฉพาะแนวรถไฟฟ้า แม้ราคาแพงก็ซื้อนะซึ่งปัจจุบันมีเจ้าของที่ดินเสนอขายจำนวนมาก แต่บริษัทเลือกเฉพาะผังเมืองกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ได้คุ้มค่าที่สุดนะคือในการซื้อที่ดินในการทำคอนโดเนี่ยมันต้องดูผังเมืองเป็นหลักนะคือขยับกันนิดนึงอ่ะมันก็จะกลายเป็นอีกสีแล้วอย่างบ้านผมเองอ่ะในหมู่บ้านผมเองเนี่ย เป็นสีแดงนะ <laughs> แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า คือรัศมีรอบ สถานีรถไฟฟ้า ตรงนั้นเป็นอะไรสถานีรถไฟฟ้า Airport Link หัวหมาก นะครับรอบระยะเวลาเขาเรียกว่าระยะทาง รัศมี500เมตร ผังเมืองบ้านผมมันเป็นสีแดงนะแต่ถัดจากบ้านผมไป 10-20 เมตรนี่รู้สึกจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเหลืองนะ นะซึ่งจริงๆมันมีผลนะถ้าเกิดคุณซื้อที่ดินซึ่งเป็นผังเมืองสีแดงเนี่ยคุณสามารถขึ้นคอนโดหรือขึ้นตึกสูงได้พื้นที่การขายมันเยอะทำให้ต้นทุนการขายมันถูกลงนะศุภาลัยเขาเน้นตรงนั้น นะครับทีนี้มาดูในส่วนของโบรกเกอร์บ้านมือสองบ้างนะครับ ERA นะฮะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยถึงเวลาต้องปล่อยแปลงที่ดินและเปลี่ยนการใช้ประโยชน์เนื่องจากภาษีที่ดินทำให้มีเจ้าของที่ดินนำ ที่ดินมาให้บริษัทช่วยขายจำนวน 3-4 รายนะ ตั้งแต่ 1-3 ไร่ ซึ่งมีทั้งลูกหลานยุยงให้ขายนะ หรือเจ้าตัวเกษียณแล้วต้องการออกไปอยู่นอกเมือง นะฮะ ตลกมากเลยนะ มีลูกหลานยุยงให้ขายนะก็เป็นเรื่องปกตินะผมเจอนะประจำเลยนะคนแก่ๆไปโอนที่กรมที่ดินแบบ ต้องนั่งวีลแชร์ไปอ่ะแล้วก็ลูกหลานนี่ห้อมล้อมเป็น10คนนะเคยเห็นมาแล้ว <laughs> หลายครั้งด้วยกรณีคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นห่วงคือในวันที่ยังไม่โอนที่ดินเนี่ยนะคุณตาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเหล่านี้ก็จะเป็นอะไรที่เคารพรักลูกหลานเคารพมากมากนะฮะ แต่พอเมื่อไหร่ที่เซ็นโอนขายที่ดินเรียบร้อยได้เงินเรียบร้อยแบ่งสรรปันส่วนลูกหลาน กันเรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเหล่านี้ยังจะเป็นที่เคารพรักแล้วก็ ลูกหลานไปเยี่ยมไปมาหาสู่กันทุกอาทิตย์หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ อ่ะมาต่อเขาบอกว่า นะครับมีที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเช่นนะในส่วนของโบรกเกอร์บ้านมือสอง ERA นะ ไม่ใช่โบรกเกอร์บ้านมือสองอย่างเดียวนะที่ดินด้วยนะครับเป็น agent น่ะเป็นนายหน้านะฮะ มีทำเลสุขุมวิทต้นๆนะไม่เกิน The EmQuartier นะคือสถานีพร้อมพงษ์เนี่ย โดยมีอยู่แปลงหนึ่งเนี่ยหลัง EmQuartier เนี่ยนะฮะขนาดประมาณ1ไร่ ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์ประมาณ 600-700 เมตรนะราคาเสนอขายอยู่ที่ 2.5 ล้านบาทต่อตารางวานะครับ นอกจากนี้ยังมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งสุขุมวิท33นะ นะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงใหญ่10ไร่นะเขาบอกตรงข้ามแยกอโศก ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่อีกเหรอเขาบอกว่ามีคงมีนะเจ้าของเป็นนายตำรวจแต่ราคาบอกขายค่อนข้างสูงคือตารางวาละ2ล้านปลาย นะครับ นะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหว ที่ดินแปลงใหญ่ๆในกรุงเทพและปริมณฑลไม่รู้นะแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวของ developer ทั้งหลายนะฮะที่มีการ ซื้อขายแล้วก็มีที่ดินแปลงใหญ่ๆเสนอขายกันราคาอัปเดตกันก็อยู่ประมาณนี้นะถ้าเป็นที่ดินซอยๆอยู่แนวรถไฟฟ้าก็ 3-4 แสนนะฮะ แต่ถ้าที่ดินในเมืองสุขุมวิทนี่ก็2ล้านกว่าหมดแล้วล่ะที่ซื้อขายกันนะครับก็ลองดูแล้วกันอัปเดตกันตามนี้แต่ว่าก่อนจบมีนิดนึงเขาบอกว่า อัตราภาษีที่ดินฉบับใหม่นี้นะฮะ ถ้าบ้านหลังที่2นะ บ้านหลังที่2เป็นต้นไปนะต้องเสียภาษีนะครับต้องเสียภาษีนะครับแต่ว่าที่ผมบอกนะเสียแค่ 0.02% นะลองคำนวณดูแล้วกันถ้าบ้านหลังที่2คุณมูลค่า5ล้านก็เสียประมาณ 1,000 บาท ถ้าบ้านหลังที่2คุณ10ล้านก็เสียมูลค่าประมาณเท่าไหร่ 2,000 บาทต่อปีนะไม่แพงเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่กับคนรวยนะสำหรับบ้านหลังที่2นะครับโอเคคลิปนี้ก็อัปเดตข้อมูลสถานการณ์ ภาคอสังหาริมทรัพย์ตามนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันไปแล้วครับสวัสดีครับ